เกาะฮาชิมะ เกาะร้างสุดหลอนกลางทะเลญี่ปุ่น เป็นเกาะที่อยู่ห่างจากเมืองนางาซากิออกไปราว สิบห้า กิโลเมตร ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบ เกาะนี้ถูกใช้ทำเป็นเหมืองถ่านหิน ซึ่งเจ้าของคือบริษัทมิตซูบิชิ มีคนงานจำนวนมากอพยพมาอาศัยอยู่ที่นี่อย่างถาวร ทำให้เกิดสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน เช่น ร้านอาหาร โรงเรียน โรงพยาบาล โรงภาพยนตร์ จนมาถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นได้เกณฑ์คนงานชาวเกาหลีและจีนมาทำงานที่นี่ด้วย พวกเขาถูกใช้ให้ทำงานในเหมืองอย่างหนัก เกาะแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนนรกบนดินสำหรับพวกเขา จนกระทั่งในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บริษัทมิตซูบิชิก็ต้องยุติการทำเหมือง เนื่องจากถ่านหินไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป เมื่อมีอุตสาหกรรมน้ำมันเข้ามาแทนที่ เกาะแห่งนี้จึงแปรสภาพกลายเป็นเกาะร้างที่รกครึ้มและวังเวง ตึกอาคารต่างๆล้วนชำรุดทรุดโทรม พร้อมจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อ เกาะแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์หลายเรื่องเช่น เจมส์บอนด์ รวมถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องหนึ่ง ที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นก็คือเรื่องฮาชิมะโปรเจกต์ แต่ที่เป็นข่าวครึกโครมที่สุดเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Battle Royale คินจิ ฟูกาซากุ ผู้กำกับเชื่ออย่างสนิทใจว่าเกาะนี้มีอาถรรพ์อยู่จริง ซึ่งขณะนั้นทีมงานและดาราทุกคนต่างสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดระหว่างถ่ายทำ เนื่องจากมีอุปสรรคเกิดขึ้นเรื่อยๆ เช่น ฟิล์มสำหรับถ่ายทำเกิดเสียขึ้นมาอย่างกระทันหัน กล้องหยุดทำงานไปเฉยๆ หรือแม้กระทั่งการถ่ายติดคนอื่นที่ไม่ใช่ทีมงานเข้ามาในฉาก และที่น่ากลัวที่สุดคือ ชิอาคิ คุริยาม่า นักแสดงคนหนึ่ง เกิดอาการเหมือนถูกผีเข้า ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ดวงตาของเธอเบิกโพลง และเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำ และอยู่ดีๆ เธอก็ตรงเข้าไปรัดคอนักแสดงหญิงอีกคนหนึ่งอย่างแรง แต่มีมิโกะคนหนึ่งที่เดินทางไปด้วย สามารถทำพิธีขับไล่วิญญาณร้ายออกไปได้สำเร็จ เมื่อเธอได้สติกลับคืนมาเธอเล่าว่า เหมือนมีผู้หญิงผมยาวลอยผ่านตัวเธอไป จากนั้นเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ปัจจุบันเกาะนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดหลอน ที่ท้าทายนักท่องเที่ยวผู้กล้าจากทั่วโลก แต่เนื่องจากความชำรุดทรุดโทรมของสถานที่ ทางการญี่ปุ่นจึงทำการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละปีไม่ให้มากจนเกินไป ซึ่งต้องขออนุญาตทางการก่อนขึ้นเกาะด้วย